ตอนนี้ สมชายไปบวชเป็นพระแล้ว
หลวงพี่
โยมพี่ บัดนี้อาตมา ได้ละจากทางโลก เพื่อเข้าสู่โลกกาสาวพัส บวชเป็นกุศลให้กับโยมพี่ วันนี้เป็นวันสุดท้าย อาตมาไม่มีสิ่งใด ที่จะช่วยโยมพี่ท่านได้ มีแต่เพียง การเทศโปรดโยม เพื่อส่งดวงวิญญาณของโยมพี่ จงไปสู่สุคติ รูปังสียติ นามะโหตตัง สัพพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีเกิด ย่อมมีดับ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ดังคำปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่า พฤกษมภกาสร อีกกุญชรอันโตโป โชทงเสน่ห์คม สำคัญหมายในกายนี้ นรชาติเป็นวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่ว แต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เข้าไปได้เพื่อน เฮ้ยเสีย ปีกองเริ่มบรรเลง